สวัสดีคอบอลทุกทุกท่านนะครับและ Merry Christmas ขอให้เพื่อนๆสุขสันต์ในวันคริสต์มาสนี้นะครับซึ่งวันนี้ครับฟุตบอลก็พอมีอยู่บ้างแต่ว่าฟุตบอลก็ค่อนข้างจะบางตาผมคัดมาสามคู่ก็จะเป็นลีกตุรกีสองคู่แล้วก็ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกอยู่หนึ่งคู่นะครับทั้งหมดทั้งสามคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกครับเราไปเริ่มกันที่ศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามแพทสเตเดียมจะเตะกันในเวลาทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับท่าเรือครับอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสิบสี่นัดชนะแปดเสมอสองแพ้ไปสี่เกมยิงได้สามสิบหกเสียไปยี่สิบประตูมีอยู่ยี่สิบหกคะแนนส่วนฝั่งราชบุรีอยู่อันดับที่สิบแข่งไปแล้วสิบสี่นัดชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปหกเกมยิงได้ยี่สิบสองเสียไปสิบเจ็ดประตูมีอยู่สิบหกคะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการการท่าเรือครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งราชบุรีเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับการท่าเรือเก็บชัยชนะไปได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่การท่าเรือเปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมย์ไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งผลประกอบการของการท่าเรือในรอบห้าเกมการท่าเรือพาทำเงินไปที่สามเกมพาลุไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่งราชบุรีฟอร์มห้านัดหลังสุดราชบุรีชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ราชบุรีไปแพ้กับประจวบ เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของราชบุรีในรอบห้าเกมราชบุรีพาทำเงินไปที่สามเกมพาลุไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็ราคาค่อนข้างจะไหลแรงนะถ้าเราสังเกตนะครับแรกเริ่มเดิมทีดูเหมือนว่าจะเป็นการท่าเรือต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็บางสำนักเป็นการท่าเรือต่อที่ราคาลูกลูกครึ่งบางสำนักเนี่ยเป็นการท่าเรือราคาไหลไปที่ราคาลูกครึ่งราคาณตอนนี้ราคาไหลไปที่การท่าเรือต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งการท่าเรือราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม ถ้าเราไปลงฝั่งราชบุรีราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานแตกต่างกันพอสมควรนะการท่าเรือถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีและผลงานก็ดูดีด้วยผ่านไปสิบสี่เกมการท่าเรือมีอยู่ยี่สิบหกคะแนนส่วนฝั่งราชบุรีมีอยู่สิบหกคะแนนซึ่งการท่าเรือมีคะแนนมากกว่าราชบุรีอยู่ที่สิบคะแนนด้วยกันนะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งสองทีมฟอร์มสวนทางกันอย่างแรงเลยนะการท่าเรือช่วงหลังครับถือว่ากำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มนะสามเกมหลังสุดการท่าเรือชนะมาสามเกมรวดไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะชลบุรีแล้วก็เอาชนะบุรีรัมย์นะครับส่วนฝั่งราชบุรีอย่างที่บอกครับฟอร์มของราชบุรีเนี่ยก็สวนทางกับการท่าเรือนะสามเกมหลังสุดราชบุรีไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะมีเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับส่วนตัวผมว่าเกมวันนี้เนี่ยการท่าเรือก็จะได้เปรียบเป็นอย่างมากดูทรงแล้วเกมวันนี้การท่าเรือที่ประกอบไปด้วยปกรณ์เป็นพักวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเนี่ยถือว่าเป็นตัวกองกลางตัวสนับสนุนตัวเกมรุกที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้โดยที่จะมีดารี่บาลอสเป็นตัวหน้าเป้าด้วยความที่ฝั่งการท่าเรือผู้เล่นหลายคนกำลัง top form นะเกมนี้ผมอ่านว่าการท่าเรือ น่าจะไม่พลาดสามแต้มบวกกับเกมที่แล้วการท่าเรือก็เปิดบ้านถล่มบุรีรัมย์ไปถึง สี่หนึ่ง เกมนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่คาดว่าการท่าเรือน่าจะเก็บสามแต้มในบ้านได้แต่ว่าจากกำแพงที่ตั้งไว้เนี่ยเป็นฝั่งการท่าเรือต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาไหลค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องเลยนะถ้าเทียบกับราชบุรีนะผมมองว่าราชบุรีน่าจะรอดยากเนื่องจากช่วงหลังนี้ราชบุรีเกมรับมีปัญหาจริงๆจากราคาที่เปิดมาณตอนนี้เป็นการท่าเรือต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่การท่าเรือ เอฟ ซี ไปเราลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับข้ามไปกันที่ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกก็จะเป็นคู่ระหว่างคาซิมปาซ่าจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเซสปอร์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามรีแคมป์เทซิปสตาร์ยูมูจะเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับคาซิมปาซ่าอยู่อันดับที่เก้าแข่งไปแล้วสิบหกนัดชนะหกเสมอสี่แพ้หกเกมยิงได้ยี่สิบเจ็ดเสียไปสามสิบเอ็ดประตูมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนส่วนฝั่งเคเคอร์ลิเซสปอร์อยู่อันดับที่หกแข่งไปแล้วสิบหกนัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปห้าเกมยิงได้ยี่สิบเสียไปยี่สิบเอ็ดประตูมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับคาซิมปาซ่าเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งเคเคอร์ริสปอร์เอาชนะไปได้หนึ่งนัดฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับคาซิมปาซ่าเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอหนึ่งก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คาซิมปาซ่าบุกไปเสมอกับอันตาลาสปอร์ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ผลประกอบการของกาซิมปาซ่าในรอบเกมกาซิมปาซ่าพาทำเงินไปที่สามเกมพาลงไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งเคเคอร์ริเซสปอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดเคเคอร์ชนะไปสามแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่ในรอบเกมของสนิเคเคอร์ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เคเคอร์เปิดบ้านเอาชนะเพนดิสปอร์ไปด้วยสกอร์ห้าประตูหนึ่งผลประกอบการของเคเคอร์ริเซสปอร์ในรอบห้าเกมนะครับห้าเกมนี้เนี่ยเคเคอร์ริเซสปอร์พาทำเงินไปที่ห้าเกมรวดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างกาซิมบาซ่าต่อที่ราคาปปบางสำนักก็เป็นกาซิมปาซ่าต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่เจ้าบ้านกาซิมปาซ่าต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งกาซิมปาซ่าราคาน้ำเจอที่ สองจุดศูนย์เจ็ด ถ้าเราไปลองฟังเคเคอร์ลิเซสปอร์ราคาน้ำจุดที่ หนึ่งจุดแปดสาม ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนลีกนะก็ถือว่าแตกต่างกันพอสมควรนะฝั่งทีมเยือนเคเคอร์ลิเซสปอร์อยู่อันดับที่หกเนี่ยมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนมีคะแนนมากกว่ากาซิมปาซ่าเจ้าบ้านอยู่ที่สามคะแนนด้วยกันแต่ว่า head to head นะครับก็เป็นเจ้าบ้านอย่างกาซิมปาซ่าทำผลงานได้ดีกว่าจากห้าเกมนะครับกาซิมปาซ่าสามารถเก็บชัยชนะได้ถึงสามเกมแต่ว่าที่แตกต่างกันชัดเจนนะก็จะเป็นฟอร์มการเล่นช่วงหลังครับถือว่ากาซิมปาซ่าค่อนข้างจะหลุดฟอร์มสองเกมหลังสุดกาซิมปาซ่าไม่เคยเอาชนะใครได้เลยส่วนทางกับฝั่งเคเคอร์ลิเซสปอร์นะที่ห้านัดหลังสุดเคเคอร์เนี่ยไม่เคยแพ้ใครนะครับชนะได้สามแล้วก็เสมอไปสองเกมแล้วก็ในรอบห้าเกมสุดเคเคอร์ลิเซสปอร์ทำเงินได้ทั้งห้าเกมรวดฉะนั้นคู่นี้ครับจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาส่วนตัวผมมองว่าฝั่งทีมเยือนอย่างเคเคอร์ลิเซสปอร์น่าสนใจถึงแม้ว่าเคเคอร์ลิเซสปอร์จะมีเกมเยือนที่ไม่ค่อยสู้ดีแต่เกมนี้ผมยังอ่านว่าเคเคอร์ลิเซสปอร์ที่กำลังอยู่ช่วงที่มีความมั่นใจอย่างสูงบวกกับเจ้าบ้านเนี่ยก็เรียกได้ว่าฟอร์มสเปะสปะนะเกมนี้ผมอ่านว่าทีมเยือนอย่างเคเคอร์ลิเซสปอร์จะเอาอยู่ฉะนั้นคนนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเคเคอร์ลิเซสปอร์คาดว่าวันนี้เคเคอร์ลิเซสปอร์อย่างน้อยๆจะบุกมาแบ่งหนึ่งแต้มไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับปิดท้ายกันที่ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างฮาตายสปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบซิคตัสนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเมอร์ซินสตาร์ยูมูจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านกับฮาเตสปอร์นะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดแข่งไปแล้วสิบหกนัดชนะสี่เสมอเจ็ดแพ้ไปห้าเกมยิงได้ยี่สิบสี่เสียไปยี่สิบสองประตูมีอยู่สิบเก้าคะแนนส่วนฝั่งเบซิคตัสอยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้วสิบหกนัดชนะแปดเสมอสองแพ้ไปหกเกมยิงได้ยี่สิบสามเสียไปยี่สิบสองประตูมีอยู่ยี่สิบหกคะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฮาเตสปอร์ครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็ไปฝั่งเบซิคตัสเก็บชัยชนะไปได้สองนัดฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการฮาเตสปอร์เก็บชัยชนะไปหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฮาเตสปอร์ไปเสมอกับอันคาราโกคูไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ผลประกอบการของฮาเตสปอร์ในรอบเกมฮาเตสปอร์พาดำเงินไปที่หนึ่งเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งเบซิคตัสฟอร์มห้านัดหลังสุดเบซิคตัสชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบซิคตัสนะเปิดบ้านแพ้กับอารัญญาสปอร์ไปด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งผลประกอบการของเบซิคตัสในรอบเกมเบซิคตัสพาดำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็บางสำนักก็เป็นฝั่งทีมเยือนอย่างเบซิคตัสต่อที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักก็เป็นเบซิคตัสต่อที่ราคาปอปอนะครับราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่ทีมเยือนอย่างเบซิคตัสต่อที่ราคาปอปอถ้าเราไปลองฝั่งฮาเตสปอร์ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ถ้าเราไปลองฝั่งเบซิคตัสราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็ซึ่งคู่นี้ก็เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองผิวเผินบนตารางคะแนนเนี่ยก็เป็นทั้งสองทีมที่มีผลงานแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะเป็นเบซิคตัสทำผลงานดีกว่าถ้ามองถึงอันดับบนตารางคะแนนนะครับ head to head ทั้งสองทีมถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันบวกกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาถือว่าทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มห่วยทั้งคู่ฮาเตสปอร์ครับชนะได้เกมเดียวจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็เป็นสองเกมหลังสุดที่ฮาเตสปอร์ไม่ชนะใครเลยนะส่วนฝั่งเบซิคตัสก็ถือว่าฟอร์มแย่ไม่แพ้กันนะครับเบซิคตัสชนะได้หนึ่งจากห้าเกมหลังสุดแล้วก็ทั้งสองทีมนะทำเงินได้เกมเดียวจากห้าเกมสุดเช่นกันฉะนั้นจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างเบซิคตัสต่อที่ราคาปอส่วนตัวผมมองว่าจากราคานี้เนี่ยมันก็แปลกๆเนื่องจากทีมอย่างเบซิคตัสเองก็ดูเหนือกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮาเตสปอร์เกมนี้ต่อที่ราคาปปอเองนะซึ่งส่วนตัวผมมองว่าถ้าตามหน้าเสือตามหน้าเนื้อผ้าจริงๆเนี่ยเบซิคตัสควรจะต่อที่ราคาครึ่งลูกหรือว่าครึ่งคุ้มลูกด้วยซ้ำแต่เรทเปิดมาเป็นเบซิคตัสต่อที่ราคาปอผมก็มองว่าเกมนี้มันแปลกๆด้วยความที่ทั้งสองทีมนะฟอร์มไม่ดีเลยบวกกับเป็นทีมเยือนอย่างเบซิคตัสบุกมาต่อแค่ราคาปอปอเนี่ยเกมนี้ผมมองว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮาเตสปอร์น่าจะเอาอยู่เนื่องจากเบซิคตัสฟอร์มก็ออกทะเลส่วนฮาเตสปอร์นะผมมองว่าถ้าฮาเตสปอร์ได้เล่นในบ้านเนี่ยก็มักจะมีผลงานที่ดีถ้าเราเทียบจากหลายๆเกมที่ผ่านมาฉะนั้นจากราคาที่เบซิคตัสต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างฮาเตสปอร์คาดว่าวันนี้ฮาเตสปอร์อย่างน้อยๆเนี่ยจะยันเสมอได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งสามคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้งสามคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับการท่าเรือกับราชบุรีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นการท่าเรือต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่การท่าเรือคู่ที่สองครับคาซิมปาซ่ากับเคเคอร์ริเซสปอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างคาซิมปาซ่าต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ทีมยืนอย่างเคเคอร์ริเซสปอร์ คู่ที่สามฮาเตสปอร์กับเบซิคตัสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างเบซิคตัสต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เจ้าบ้านอย่างฮาเตย์สปอร์ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไป และอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ